นี่มุมนี้งามโด้น
เป็นถนนสายใน ลำพูนสารภีเชียงใหม่เอกลักษณ์คือต้นยางใหญ่ครับ สวัสดีครับ พบกับ @krupayon channel อีกเช่นเคยครับวันนี้ขออนุญาตอู้กำเหนือนะครับอู้ภาษาเหนือนะครับ <laughs> ก็อยู่ในเขต เชียงใหม่ฮะอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสดีครับผมจะนำพาท่านแอล นะฮะ เวียงกุมกามเมืองประวัติศาสตร์ที่พญามังรายท่านได้สร้างขึ้นมาเอาละครับตอนนี้เราไปแอล ที่บริเวณเมืองกุมกามครับไปศึกษาหาข้อมูล กันนะครับเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของการ สร้างเวียงกุมกามว่ามีประวัติความเป็นมาจะไรครับเชิญครับครับ นี่ครับซุ้มป้ายเวียงกุมกามซึ่งก็หมายความว่าเมืองที่ได้รับการปกปักรักษาคุ้มครองครับ สำหรับที่บริเวณนี้ครับก็อยู่ ที่ถนน สมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีครับ เดินทางมาที่ศูนย์เวียงกุมกามแห่งนี้ ก็บ่ยากครับ search หาทาง Google ได้เลยครับเวียงกุมกาม นำเส้นทางมาถึงตรงนี้ ได้แน่นอนครับ มาถึงตรงนี้แล้วท่านก็ จะมองหันพวกรถรางรถม้านะครับพร้อมที่จะนำพาท่านแอวครับครับเมื่อเรามาถึง บริเวณ เวียงกุมกามแห่งนี้แล้วนะครับอันดับแรกเราเขาก็ ลองเข้าไปศึกษาหาความรู้ ประวัติการสร้างเวียงกุมกามว่ามีความเป็นมาจะใดนะครับด้านในก็ เดี๋ยวผมจะนำพาท่านไปศึกษาหาความรู้กันที่ท่านครับเชิญครับผม สวัสดีครับ อ๋อครับผมขอบคุณครับอ๋อเป็นนั้นว่า ถ้าจะมาศึกษาหาความรู้ข้อมูลศูนย์เวียงกุมกามแห่งนี้มันต้องเสียสตังค์นะครับ อ๋อก็จะเสียสตังค์กับการขี่รถม้ารถรางพวกนะครับเนาะ อันดับแรกที่ห้องสตูดิโอนี้ก็ชมประวัติพญามังรายผู้สร้างเวียงกุมกาม ผ่านสื่อมัลติมีเดียกันก่อนนะครับ
แรมเก้าค่ำเดือนอ้ายปีกุนเอกศกจุลศักราชหกร้อยเอ็ดหรือพุทธศักราชหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราชโอรสนามว่ามังรายประสูติณเมืองหิรัญนครเงินยาง ทรงเป็นราชโอรสของพญาลาวเมง กษัตริย์แห่งเมืองหิรัญนครเงินยาง ผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์ละวะจักรราช กับนางอ้วมิ่งจอมเมือง หรือนางเทพคำขยาย พระธิดาท้าวรุ่งแก่นชายเจ้าเมืองเชียงรุ่ง ราชวงศ์ละวะจักรราชมีปฐมกษัตริย์คือ ปู่เจ้าลาวจก ซึ่งตำนานพื้นเมืองเล่าว่า เป็นผู้ไต่บันไดเงินลงมาจากสวรรค์ พร้อมด้วยมเหสีและบริวาร เพื่อปกครองเหล่าวิลักขุหรือชนชาวลัวะซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณดอยตุง ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ขณะเจริญพระชนมายุได้ ยี่สิบเอ็ด พรรษา พญามังรายทรงขึ้นของราชย์ ปกครองเมืองหิรัญนครเงินยาว สืบต่อจากพระราชบิดา ทรงใช้เวลาตลอดรัชสมัยของพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อสร้างความเข้มแข็งเป็นปึกแผ่นแก่บ้านเมืองให้ไพร่ฟ้าประชาชนได้อยู่ดีมีสุขโดยทั่วหน้า ทรงก่อร่างสร้างเมืองด้วยการรวบรวมหัวเมืองน้อยใหญ่ที่อยู่ใกล้เมืองหิรัญนครเงินยาวไว้ในพระราชอำนาจ และในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า ทรงสร้างเมืองเชียงรายเพื่อเป็นศูนย์กลางการปกครองแห่งใหม่ก่อนขยายอำนาจครอบครองเมืองต่างๆในเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำกก และที่ราบลุ่มแม่น้ำปิงตอนบน พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ พญามังรายทรงสามารถยึดครองเมืองหริภุญชัยหรือเมืองลำพูนศูนย์กลางการค้าและศาสนาที่รุ่งเรืองในขณะนั้น ทรงประทับอยู่ที่เมืองหริภุญชัยระยะหนึ่งและด้วยบ้านเมืองคับแคบพระองค์จึงย้ายมาสร้างเวียงกุมกามเป็นราชธานี บริเวณที่ราบลุ่มทางตอนใต้ของแม่น้ำปิง ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ทรงสร้างบ้านเมือง วัดวาอารามและวางรากฐานระบบสาธารณูปโภคให้ไพร่ฟ้าประชาชนได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขทำให้เวียงกุมกามเป็นบ้านเมืองที่มีความเจริญและเป็นเมืองสำคัญ แต่ด้วยทำเลที่ตั้งของเวียงกุมกามเป็นที่ลุ่มต่ำมักประสบปัญหาน้ำท่วมในฤดูน้ำหลากพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า เมื่อพญามังรายทรงพบชัยภูมิอันเหมาะแก่การตั้งราชธานี โดยมีทำเลที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเวียงกุมกาม จึงทรงสร้างเมืองใหม่ขึ้น บริเวณที่ราบแห่งนี้ และให้ชื่อว่า นพบุรีศรีนครพิงค์หรือเมืองเชียงใหม่ ซึ่งได้รับการสถาปนาเป็นราชธานีของอาณาจักรล้านนานับแต่นั้นสืบมา พญามังรายทรงเป็นกษัตริย์นักรบนักปกครอง ผู้เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา ทรงสร้างวัดวาอารามมากมาย พร้อมทั้งนำหลักธรรมทางศาสนามาใช้ปกครองไพร่ฟ้าประชาชนให้อยู่ในศีลธรรมอันดี ทรงวางระเบียบการปกครองภายใต้กฎหมายจารีตประเพณีคือ มังรายศาสตร์ เพื่อใช้เป็นบรรทัดฐานในการดูแลความสงบเรียบร้อยภายในบ้านเมือง และให้ไพร่ฟ้าประชาชนได้มีสิทธิ ความเสมอภาคและความผาสุก ด้วยพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อบ้านเมืองและไพร่ฟ้าประชาชน พญามังรายปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนา ทรงเป็นผู้อุทิศพระองค์ ประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อให้บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็นเป็นปึกแผ่น และเจริญรุ่งเรืองสืบมา
ครับไปนิทรรศการต่อไปครับวิถีชีวิตเวียงกุมกาม
ออกค่ะแม่น้ำปิงที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้จะอยู่ที่ตะวันตกนะคะ เป็นการสวีเวียนสายมาดังนั้นมันก็เลยพัดพาตะกอนดินตะกอนทรายค่ะจำนวนมหาศาลเลยมาทับถมเมืองให้จมอยู่ใต้ชั้นดินลึกประมาณหนึ่งเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะคะ ก็เลยกลายเป็นเมืองโบราณที่จมอยู่ใต้พิภพนั่นเองค่ะ มีชื่อว่าเจดีย์เหลี่ยมหรือว่าเจดีย์กู่คำค่ะ หลังจากที่พระยามังรายท่านท่านเข้าตีหริภุญชัยได้รับชัยชนะนะคะ ท่านก็ได้รับเอาอิทธิพลการสร้างของหริภุญชัยนั่นเองมาสร้างเจดีย์เหลี่ยมองค์นี้ เป็นเจดีย์องค์แรกเลยในเวียงกุมกามนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างมาจากเจดีย์กู่กุดวัดจามเทวีจังหวัดลำพูน ซึ่งรูปทรงค่ะจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็ที่วัดเจดีย์เหลี่ยมจะเป็นวัดที่มีพระจำพรรษาอยู่นะคะ สามารถเข้าไปไหว้พระทำบุญได้ที่วัดนะคะ ตามโปรแกรมเขามีอยู่เก้าวัดค่ะ อาจจะมีอยู่แค่สองวัดเองที่มีพระจำพรรษาก็คือที่วัดเจดีย์เหลี่ยมกับวัดช้างค้ำนะคะ ส่วนอีกเจ็ดสถานที่ที่เหลือก็จะเป็นโบราณสถานร้างทั้งหมดเลย อย่างเช่นที่วัดกู่เปี้ยตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในเก้าวัดที่เริ่มมาแล้วรังพังทางอีสานอันนี้เขามาทำเป็นรูปปั้นแล้วก็ประดับอยู่ในส่วนของเรือนธาตุขององค์เจดีย์ด้วยก็ถือเป็นอิทธิพลศิลปะจีนที่เข้ามาในเวียงกุมกามนั่นเองค่ะ แล้วจะเป็นเจดีย์ช้างล้อมอยู่ก็เป็นการถ่ายทอดอิทธิพลศิลปะขึ้นมาทางภาคเหนือเรานั่นเองค่ะ ส่วนองค์สุดท้ายค่ะเป็นเจดีย์วัดอีก้านะคะ องค์นี้ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวัดหลวงของเวียงกุมกามในสมัยก่อน ซึ่งรูปแบบองค์เจดีย์จะมีความคล้ายคลึงกับที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ เจดีย์วัดพระธาตุลำปางหลวง เจดีย์วัดพระธาตุหริภุญชัยค่ะ ซึ่งจะเป็นการย่อมุมยกเกตนะคะในช่วงของเรือนธาตุเป็นการย่อมุมเหมือนกันเลย ไม่ได้ศึกษาอะไรเกี่ยวกับองค์เจดีย์องค์ประกอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่มองภาพด้านบนไม่ออกว่าถ้าเป็นองค์ที่สมบูรณ์จะเป็นประมาณไหนนะคะ
มีมีหลายเจดีย์
ใช่ค่ะ ลองสแกนดูได้นะคะ
สแกน
ได้
สแกนดูองค์เจดีย์ได้เลยเนาะ
ได้ดูดูชื่อดูชื่อ
นี่ทำ
เจดีย์วัดอีก้า
ใช่ ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ก็หมุนหมุน
อืม
หมุนได้หมุนแผ่นได้
เนี่ย
โอ้โห เอาแล้ววันนี้มีไฮไลท์ไหม
อืม เทคโนโลยีการ
จากน้ำท่วมเนี่ยทับถมอยู่ ความโชคดีของเขาก็คือโดนสตาร์ไว้ใต้ดินค่ะลวดลายปูนปั้นฝีมือลูกทองในล้านนาค่ะ ก็ยังคงรายละเอียดที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ ด้านนอกด้านนอกตรงนี้เป็นของจริงทั้งหมดเลยค่ะ
ชัดแล้ว
อืม
ลาย ลายหลอน
จริงเหมือนกัน
ค่ะในตู้ก็ของจริงเหมือนกันค่ะ ยกเว้นจานใหม่ๆใบนี้นะคะ <laughs> จานลายคำและนกฟีนิกซ์ค่ะตรงนี้จะเป็นเครื่องบรรณาการจากจีนค่ะของจริงเราเลยจำเป็นต้องไปเก็บรักษาไว้อย่างดีที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ค่ะตัวเครื่องถ้วยจีนที่ผลิตในเตาหลวงสมัยราชวงศ์หมิงมีเครื่องยืนยันด้วยว่าเครื่องถ้วยพวกนี้เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการซุกซ่อนทรัพย์สมบัติไว้ในช่วงที่พม่าปกครองล้านนาแล้วก็ไปเก็บรักษาไว้อย่างดีที่พิพิธภัณฑ์อีกทีหนึ่ง อันนี้จำลองขึ้นมาของจริงไม่หนาแบบนี้ค่ะเขาทำบางมากเลยแต่ว่าความสมบูรณ์นะสมบูรณ์ทุกใบทั้งห้าสิบเอ็ดชิ้นเลยค่ะแล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้ทำตามบังคับมาก็อยู่ที่ของจริง ที่พิพิธภัณฑ์นี้บางส่วนค่ะได้กล่าวถึงชาวกุมกามด้วยก็เลยเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ support ข้อสันนิษฐานว่าเวียงกุมกามน่าจะเป็นเมืองที่มีอยู่จริง
อืม แท่นศิลาจารึกจำลอง
ก่อนที่พญามังรายจะมาสร้างเวียงกุมกามค่ะก็คงจะเป็นชุมชนเล็กๆของอาณาจักรหริภุญชัยมาก่อน
ไปดูอีกห้องหนึ่งครับ ห้องโบราณคดี
ชาวบ้านคนสารพีเนาะส่วนใหญ่เมื่อช่วงที่ขุดเจอกันแรกๆตอนสองเจ็ดก็เกือบสามสี่สิบปีที่แล้วเขาก็ปลูกลำไยกันทั้งนั้นแล้วก็มีการเวนที่คืนก่อนก่อนที่จะดำเนินการขุดค้นลงไปนะคะจะเห็นได้ว่ารูปภาพเป็นสวนลำไยทั้งนั้นเลย ตอนสองเจ็ดนะคะไม่ใช่อยู่ๆเจ้าหน้าที่กรมศิลป์มาเจอกันเองเป็นชาวบ้านนี่แหละที่เป็นคนเจอครั้งแรกนะคะก็คือเหตุการณ์นี้เลยค่ะที่วัดช้างค้ำหรือว่าวัดการโถอันนี้เป็นจุดจุดแรกที่เราขุดพบนะคะตอนสองเจ็ดเนี่ยชาวบ้านเนาะเขากำลังจะช่วยกันสร้างอาคารเรียนแต่ก่อนเป็นโรงเรียนวัดช้างค้ำค่ะจากจนทางนายอำเภอสารพีรู้เรื่องเขาก็เลยแจ้งเรื่องไปทางหน่วยงานศิลปากรที่สี่ที่เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ระงับการขุดค้นของชาวบ้านนะคะเริ่มขุดกันตั้งแต่สองห้าสองเจ็ดจนถึงสองห้าสี่แปดค่ะประมาณยี่สิบปีได้นะคะที่ดำเนินการขุดค้น
หลังจากที่เราศึกษาหาความรู้ที่ศูนย์เวียงกุมกามเสร็จแล้ว เราก็จะไปแอวรอบๆเวียงกุมกามก็มาใช้บริการกันได้ครับที่นี่ครับ อ่าเหมาเที่ยวคัน สี่ร้อยอ่าถ้าเป็นรถม้า รถม้ากี่ร้อยก่อ
รถบัสสามร้อยครับ
อ๋อรถม้าสามร้อยนี่ฮะรถรางมันจะออกแล้วครับเนาะ นักท่องเที่ยวออกมาพอดีนะครับ รถรางจะออกละนี่นะฮะ อ่าส่วนท่านใดที่สนใจจะนั่งรถม้านะฮะ แอลรอบเวียงกุมกามกันนี่นะครับ สองคนครับสามร้อยบาทต่อหนึ่งเที่ยว อ่าครับรถรางก็ออกไปฮะแอลนะครับจะมีไกด์ นำแอล บรรยายข้อมูลความรู้ สำหรับคณะของเราก็จะนั่งรถแอลกันครับรถส่วนตัว อ่าก็พื้นที่เวียงกุมกามก็แปดร้อยกว่าไร่ครับตามข้อมูลที่ได้รู้มานะครับ ก็ติดตามแอลไปด้วยกันครับ เดินทางมาถึงวัดแห่งแรกครับวัดการถมหรือวัดช้างค้ำซึ่งเป็นวัดที่พญามังรายทรงสร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม และเป็นจุดที่กรมศิลปากรได้ขุดค้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พบหลักฐานอย่างต่างๆเกี่ยวกับการสร้างเวียงกุมกามแห่งนี้เป็นแห่งแรกนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงแห่งวัดหนึ่งครับวัดเจดีย์เดียมหรือว่าวัดกูคำหลวง วันนี้นะครับที่การก่อสร้างเจดีย์ได้จำลองแบบมาจาก เจดีย์กูกุดวัดจามเทวีจังหวัดลำพูนนะครับ เป็นเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยม อย่างที่หันอยู่นี่นะครับ เวียงกุมกามแห่งนี้นะครับบางคนก็ฮ้องว่าเป็นเมืองโบราณใต้พิภพนะครับเพราะว่าเกิดน้ำท่วม อย่างหนักเลยครับเหมือนเมืองจมลงไปในน้ำจนทำให้พญามังรายต้องย้ายเมืองไปสร้างเมืองใหม่ที่ชื่อว่านพบุรีศรีนครพิงค์คือเชียงใหม่ในปัจจุบันนี้ครับ ครับที่นี่ก็เป็นแห่งวัดหนึ่งครับชื่อว่าวัดพระเจ้าองค์ดำ มีพื้นที่กว้างขวางทีเดียวนะครับ เป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งของเวียงกุมกามนะครับเนาะ นี่ก็แห่งวัดหนึ่งครับวัดปูเปี้ยซึ่งตั้งชื่อตาม เจ้าของผู้ บริจาคพื้นที่แห่งนี้ฮื้อนะครับ สังเกตเห็นองค์พระเจดีย์ก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับถึงแม้จะผ่านมาแล้วเจ็ดร้อยกว่าปี แห่งวัดหนึ่งครับ วัดหนานช้างโอ้กินพื้นที่กว้างขวางทีเดียวครับก็คงจะเป็นวัดใหญ่ในสมัย นั้นนะครับ ข้ามถนนมาแห่งฟากหนึ่งครับ วัดอีก้าง ก็คงจะตั้งชื่อตามสัตว์ประเภทลิงที่เราฮ้องกันว่าข้างหรือก้างนั่นนะครับสมัยนั้นก็คงจะเป็นป่าเป็นเขามีข้างนักก็เลยตั้งชื่อวัดนี้เป็นวัดอีก้าง สภาพเจดีย์ก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับ ป้าท่านมาแอววัดแห่งวัดหนึ่งครับวัดหัวหนองเวียงกุมกาม ก็เป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่ง นี่ครับบริเวณนี้ก็คงจะเป็นทางเดินเข้าวัดนะฮะมีซุ้มประตูหรือซุ้มโขง เดินทางเข้า สังเกตพอก็เป็นบริเวณวัดที่กว้างขวางนะฮะก็คงจะเป็นวัดใหญ่ทีเดียวในสมัยนั้นยุคนั้นนะครับ และที่สำคัญวัดแห่งนี้ ก็ มีเจดีย์ ลักษณะ รูปทรงของทางลังกานะฮะ เป็นเจดีย์ที่มีช้างล้อม คล้ายๆกับวัด สี่ห้องเมืองสุโขทัยนะฮะตำนานว่าว่าอย่างอั้นนะครับ ทีนี้นะครับ วัดหมายเลขหนึ่งของเวียงกุมกาม เป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของเวียงกุมกามตั้งอยู่ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารปีเชียงใหม่ครับ ไปแอวไปชมแห่งวัดหนึ่งครับใกล้ๆวัดหมายเลขหนึ่งเวียงกุมกามแห่งนี้นั่นก็คือ วัดไอหลานหรือกูไอหลานนะฮะตรงนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงนำพาท่านมาแอวมาชม มหานครใต้สมุทรเวียงกุมกามแห่งนี้ไว้ตัวอี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม krupayon channel ปะกันใหม่คลิปต่อไปนะครับโชคดีมีชัยจงมีแก่ทุกทุกคนนะครับสวัสดีครับผม